ตัวเอง เขาพร้อมแล้ว เดี๋ยว เขาไม่ได้หมายความว่าเขาพร้อมที่จะให้ตัวเองขอเขาแต่งงานอีกรอบนะ แต่เขาพร้อมที่จะพูดตรงๆกับตัวเองอะ
ตัวเองหมายความว่าอะไรอ่ะ
เราอย่าเพิ่งแต่งงานกันได้ไหมอะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้อยากแต่งงานกับตัวเองนะ แต่เขาไม่ได้อยากให้ตัวเองเอาอนาคตมาเสี่ยงอะ ถ้าเกิดเราแต่งงานกันไปแล้วเกิดแฟนคลับรับไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไง
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ถ้าแฟนคลับเขารับไม่ได้ ก็เรื่องของเขา
ได้ยังไงกันนะจืด ตัวเองทำงานแบบเนี้ยแฟนคลับเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ
แต่ตัวเองสำคัญที่สุดสำหรับเขานะ
ตัวเองรู้ไหมอะ ว่ามีแฟนคลับหลายคนเลยที่อยากให้ตัวเองเป็นแฟนกับเทย่า ไม่ได้อยากให้มาแต่งงานกับผู้หญิงธรรมดาแบบเขาอะ
นั่นแหละ เขายิ่งอยากแต่งงานกับตัวเอง ให้คนอื่นเขารู้ไปเลยว่า จริงๆแล้วเขารักใคร
แล้วถ้าเราแต่งงานกัน แล้วแฟนคลับรับไม่ได้ทิ้งจืดขึ้นมาเนี่ยเขาจะยิ่งปวดใจกว่านะ ให้เวลาเขาหน่อยนะจืด เขาจะทำให้แฟนคลับทุกคนรักเขาให้ได้ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย เราจะแต่งงานกันมันก็ไม่สาย
แค่ตอนนี้ เขารักตัวเองคนเดียวไม่พอใช่ไหม ไม่เป็นไร เขาจะรอนะ ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ พยายามช่วยผมอย่างเต็มที่ ขอบคุณจริงๆครับ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี